ก็นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มาตัวเมืองจันทบุรีแล้วก็ได้มีโอกาสแวะไปตามจุด สำคัญสำคัญนะฮะแล้วท่องเที่ยว ในนามของ ROCKRIDER นะฮะแต่ก่อนนี่มาต่างคนต่างมาเล่นคอนเสิร์ต ไม่มีโอกาสได้ดูรายละเอียดอย่างนี้ อย่างข้างหลังผมวันนี้ฮะก็เป็น วิหารโบสถ์คริสต์โรมันคาทอลิกก็ไม่รู้เลยว่ามีครับมาเป็น10 ปียังไม่รู้เรื่องเลย และถือว่าเป็นโบสถ์ที่เก่าแก่ด้วย แล้วก็สวยงาม แล้วก็มีที่นี่ครับโชคดีที่ว่า ผมได้เจอเพื่อนๆพี่ๆที่มีโอกาสได้ขี่รถด้วยกัน ก็ขอบคุณนะครับที่วันนี้มาเจอกัน ก็หวังว่าต่อไปคงมีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนแล้วก็ทำกิจกรรมดีๆด้วยกันอีกครับยังไงขอบคุณมากครับ
นี่พี่ถ่ายเองตลอดเลยนะครับ
ใช่ record นะครับ 5 4 3
มาถึงจันทบุรีครับ นอกจากกลุ่มเมทีมที่ พาพวกเราทัวร์ ทั่ว ตัวเมืองจันทร์แล้วยังมีอีกกลุ่มครับที่เคยร่วมกิจกรรมด้วยกัน ไม่ต้องเกรงไอ้น้อง <laughs> ตามปกติกล้องก็คือกล้องครับมันไม่ทำอะไรเราไม่ได้ไม่ต้องเกรงคุยปกติ เห็นใส่เสื้อ ROCKRIDER ด้วย เดี๋ยวคุยกันอีกทีก็คือที่นี่คือกลุ่ม
CBC จันทบุรีครับ
CBC นี่มันย่อจากอะไร
Chanthaburi bigbike club
อ๋อ
ก็รู้สึกดีนะครับ ธรรมดา ROCK-RIDER เขาก็มา กันรอบหนึ่งแล้วฮะแต่ไปทาง นอกเมืองหน่อย วันนี้มาจุด center landmark ของจันทบุรีเลยนะครับที่เนี้ย รู้สึกดีครับ CBC จันทบุรี bigbike รู้สึก เป็นเกียรติดีครับ ที่ได้มา ร่วมรายการ
ได้ข่าวว่าจะพาเขาไปเขาลากใช่ไหมครับ
<laughs> เขาลากเลยเหรอ่ะ <laughs> อาจจะยังมั้ง
ครับมาต้อนรับพี่แด๊ก bigass ครับผม ROCK-RIDER ครับ
สุดยอดครับสนุกมาก วันนี้พี่แด๊กมาจันทร์ เราเจอกันอีกครั้งแล้วกับ ROCK-RIDER
ครับก็ ดีใจนะครับที่ได้มาจันทบุรีอีกครั้งหนึ่งปกติก็จะมา เฉพาะงานคอนเสิร์ตแต่ครั้งนี้มาถ่ายทำรายการแล้วก็ได้ เริ่มได้ท่องเที่ยวในตัวจังหวัด จันทบุรีก็ รู้สึกว่ามีความสวยงามโดยเฉพาะประทับใจตรงย่านเมืองเก่าตรงนี้ แล้วก็ คิดว่าพรุ่งนี้อาจจะออกไปเที่ยวหลายที่ น่าจะสวยงามประทับใจนะครับ
แม่พร้อมนะ 1 2 3